อยากหัดทำก้อนเห็ดเองต้องรู้ต้องเข้าใจอะไรบ้าง แล้วถ้าเรียนผลิตก้อนเห็ดกับโคราชฟาร์มเห็ดจะได้เรียนอะไรบ้าง ทำไมไม่สอนทุบก้อนเห็ดพร้อมกับเขาสอนเพาะดอกเห็ดไปเลยจะได้จบจบแค่หนึ่งวัน ทำไมต้องเรียนหนึ่งวันเต็ม มาค่ะ เริ่มต้นดูกันเลยค่ะ ก่อนที่ผู้เรียนจะได้ฝึกหัดทุบก้อนเห็ดของจริง เราจะให้ผู้อบรมเริ่มเรียนทฤษฎีภาพรวมกันก่อนนะคะ ว่าในธุรกิจเห็ดนี้มีอะไรให้ทำบ้าง ขั้นตอนการผลิตก้อนเห็ดต้องทำอะไรบ้าง การสอนของเราจะเริ่มเรียนจากภาพใหญ่เข้าหาภาพเล็ก หลังจากดูภาพรวมภาพใหญ่แล้ว เราก็จะมาลงรายละเอียด detail ค่ะ ว่าวิธีการผลิตก้อนเห็ดเนี่ยเขาทำกันยังไง เริ่มต้นตั้งแต่การรับวัตถุดิบเลย ขั้นตอนกระบวนการเตรียมอาหารสำหรับผลิตก้อนเห็ดเทคนิคยังไงผสมแบบไหน ความชื้นการจับอาหารแบบไหนที่จะให้ได้อาหารที่ดีและเหมาะสม พี เอช ควรทำแบบไหน หลังจากนั้นเราจะมาที่การทุบก้อนค่ะ ทุบก้อนเสร็จแล้ว เราก็จะเข้าสู่ขบวนการขั้นตอนการนึ่ง การนึ่งมีกี่แบบ เทคนิคมีอะไร การนึ่งแต่ละแบบดีเสียต่างกันอย่างไร การเลือกใช้หัวเตาแก๊สดียังไง การเร่งไฟ การจุดไฟ ทุกอย่างสำคัญหมดนะคะ การหยอดเชื้อ การตรวจเช็คความสะอาดของเชื้อ ข้อควรระวังในการหยอด เมื่อเราได้ก้อนเห็ดที่ต้องการแล้ว เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดค่ะ นั่นคือการบ่มพักเชื้อให้พร้อมนำไปเพาะดอกขั้นตอนถัดไป ทุกอย่างทุกขั้นตอนในการเรียนผลิตก้อนเห็ดกับเรานะคะ เน้นย้ำทุกเทคนิคทุกข้อควรระวังฝึกทุกขั้นตอนแบบจับมือทำกับคนงานจริงๆ ลงหน้างานจริงๆนะคะ ผู้อบรมทุกท่านกลับบ้านไปต้องทำได้ทุกคน นอกจากนี้หลังจากที่กลับไปทำแล้วท่านใดมีคำถาม สอบถามกันมาหลังไมค์เพิ่มเติมได้นะคะ โคราชฟาร์มเห็ดยินดีดูแลบริการค่ะ